สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้เราก็มาอยู่ช่อง เอ่ออย่างวะ The KOA นะครับ อ่า ก็นะครับ ก็ <laughs> ยังไงล่ะ คลิปนี้ก็จะ จะไม่ได้มาแจก mod หรือว่าเกมต่างๆนะครับ อ่า ก็ต้องขอโปรดอนุญาตให้ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ และต้องขอกราบขออภัยนะครับที่ เราแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามช่องนี้มาโดยตลอดนะครับ อ่า ก็ต้องขออภัยจากลึกซึ้งจากจริงๆนะครับ ตอนแรกคิดว่านึกว่าทุกคนทุกคนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอัพซับไปหมดแล้วนะครับ แต่ที่จริงก็ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อย่างสูงเลยนะครับ ผมที่ยัง กดติดตามแล้วก็ มาดูตลอด นะครับ โอเค นะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าอาจจะมีพูด เออยังไงล่ะ ติดขัดหรือว่าติดอ่างพวกเนี้ยนะครับ ก็นะครับ ก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในการอัดคลิปนะครับ ก็เลยอาจจะพูดแบบติดขัดไปบ้างนะครับ อ่า แต่ชีวิตจริงก็ ก็คัก ก็ยังไงล่ะ แต่ถ้าเกิดชีวิตจริงก็ยิ่งยิ่งยิ่งกว่าในการอัดคลิปสี่นะครับผม ก็นะครับ โอเค ข้ามเรื่องนั้นไปก่อนเลยนะครับผม อ่า ในส่วนคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำการเอ่อ แจก ซองอั่งเปา หรือว่าซองของขวัญนะครับ อ่า ผ่านแอป True Money Wallet นะครับ อ่า ก็นะครับ ที่จริงผมก็สร้าง ไว้แล้วนะครับผมสำหรับซองนะครับ แต่ว่าก็จะพาเข้าไปดูประวัตินะครับ อ่า ที่จริงก็ ยังไม่มีใครรับนะครับ ก็จะ แบ่งประมาณนั่นแหละ คนละหนึ่งบาทนะครับจำนวนห้าสิบบาทนะครับ ที่จริงกะว่าจะประมาณนั่นแหละสี่สิบห้าคนต่อห้าสิบบาทนะ แต่ว่า แต่ว่าจะยังไงล่ะ แต่ว่าก็เลยคิดว่าเออ ในเมื่อในเมื่อผมเพิ่งทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะจะแบ่งเท่าๆกันนะผม ให้คนรับมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าจะได้ไม่ต้องอ่าหมดสิทธิ์ไปก่อนนะครับ โอเค มาเริ่ม ต่อเลยนะผม กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่าสองนาทีกว่าแล้ว โอเค ก่อนนะครับ จะพาเข้าไปดูก่อนนะครับ เห็นวะ อ่า ซองของขวัญนะครับ ที่ที่มูสร้างไว้แล้วไปแล้วนะครับ ก็จะพาเข้าไปดูในประวัตินะครับ อ่า ของซองนะครับผม อ่า นี่เลยผมเห็นไหม ผมเพิ่งสร้างนะผม อ่า เพิ่งสร้างวันที่หกวันนี้เลยนะครับผม วันนี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหม ตกคนละหนึ่งบาทนะครับ จำนวนเงินห้าสิบบาทต่อห้าสิบคนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ก็จะขอขออ่าเข้าไปดูนะครับ อ่า คุณเข้าไปดูเลยนะผม อ่า นี่เลย คุณเข้าไปดูนะครับ อ่า เราสักครู่นะครับ ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีกำหนดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่านี่เลยผมเห็นไหม จำนวนเงินที่รับไปแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ บาท อ่าจำนวนคนที่รับไปแล้ว ศูนย์จุดห้าสิบ คนก็คือศูนย์คนไม่มีใครรับรับสักคนนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ อ่า นี่เลย อ่าในวันที่เอ่อยังไงในเวลาที่สร้างสองนะครับเป็น สามทุ่มจุดสามสิบสองนาทีนะครับ อ่านี่เลย นะครับ โอเคและส่วนลิงก์นี้ผมก็จะแปะไว้ในคลิปเอ่อไหนล่ะ คลิปนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่าคลิปนี้นะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่คลิปนี้เลย สอนลงแมปเหินฟ้า mod จี ที เอ แซนมือถือนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปล่าสุดของช่องนี้เลยแล้วก็ว่าได้นะผม อ่า ผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับก็สามารถไปเออ ก็สามารถไปกดเข้าไปรับกันได้เลยผมอ่านี่เลยนะครับ แต่นะผมอันนี้แค่ทดสอบเฉยๆนะ อ่าทดสอบเฉยๆนะ อย่าพึ่งนะครับ อ่า อย่าพึ่งนะครับผม ก็ต้องแต่มีกำหนดการสักนิดนิดนึงนะครับก็ไม่ถือว่า เขาไม่อะไรมากครับผมก็คือว่า ผู้ติดตามก็ให้อะไรตอนนี้ยังไม่ถึงสองร้อยซับนะครับแต่ว่า ในการให้ถึงสองร้อยซับนี้ก็คือว่ายังไงล่ะ ก็ไม่ต้องเร่งด่วนนะครับก็ค่อยๆติดติดตามไปเรื่อยๆนะครับอ่าก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากพลาดในการรับซองของขวัญนะครับก็แนะนำให้ได้เลยครับผม กดติดตามไปสักง่ายๆนะครับอ่า โอเคนะครับกดติดตามไว้นะครับอ่า สองก็คือ กดไลค์ ในคลิปที่ ในคลิปที่อ่าที่แจกนะครับในคลิปที่อ่าที่สอน ไม่ใช่ไม่ใช่ ในคลิปที่ว่าแจกซองของขวัญนะครับอ่าให้ถึงยี่สิบไลค์นะครับยิ่งถึงยิ่งได้เร็วนะครับแต่ไม่ใช่แค่เฉพาะคลิปนี้นะครับ อ่าแต่เป็นคลิปที่ที่ผมเอาลิงก์ไว้ ในคลิปนั้นนะครับก็คือคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ประมาณสักสิบสอง ไลค์นะครับอ่าคลิปนี้ก็สิบสองไลค์นะครับก็ขาดอีกแปดไลค์นะครับค่อยถึงยี่สิบแล้วนะครับอ่าส่วนในคลิปที่แจกนะครับก็คือคลิปนี้นะครับ ก็ให้ถึงยี่สิบไลค์นะครับอ่ายิ่งถึงเร็วมากเท่าไหร่ ก็ยิ่ง แจกตอนนั้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าผู้ติดผู้ติดตามถึงก่อนนะครับถึงสองร้อยไลค์ก่อนนะครับไม่ใช่สองร้อยไลค์ดิสองร้อยผู้ติดตามเออ ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามถึงก่อนนะครับก็ จะแจกเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ อ่า ก็คงหวังอาจจะเข้าใจกันนะครับ อ่า ยิ่งถึงเร็ว ยิ่งได้เร็ว ยิ่งถึงช้า ยิ่งได้ช้านะครับ ใคร ใครช้าหมดสิทธิ์ ใครมาก่อนได้ก่อน ก็อย่าพลาดโอกาสนี้เชียว นี่คือโอกาสพิเศษสำหรับคุณที่ควรจะได้รับหนึ่งบาท <laughs> หนึ่งบาท <laughs> ไงทางถือนะครับผม นะครับ ก็หนึ่งบาทก็มีคุณค่านะครับ บอกให้เลยนะครับ โอเค ก็นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่แบบว่าอุตส่าห์กดติดตามช่องนี้นะผม แต่ช่วงนี้ เอ่อ ไม่ทำคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยลึกซึ้งจากใจจริงนะครับ โอเค ก็โปรดช่วยทุกคนอย่าลืมช่องนี้ไปไปเลยนะครับ อ่ะ ก็นะครับ โอเค ก็เลยคิดว่า อันนี้ก็เป็นช่วงสถานภาพโควิด สิบเก้า นะครับ ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับผม ไม่ใช่ดังนะ ดังอยู่ ดัง ดังผู้ติดเชื้อ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมใส่ ใส่แมส อยู่บ้านเพื่อชาติ หยุดเชื้อเพื่อชาติ ออก ออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับ คุ้มครองเพื่อปลอดภัยในชีวิตของคุณนะครับ โอเคนะครับ โอเค แก้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็นะครับ ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับ ก็เอาไว้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บาย